สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบการ์ตูนนอกกระแสทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสปอยอนิเมะสายดาร์กที่ดัดแปลงมาจากมังงะเรื่อง Bio Hunter อนิเมะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสองคู่หูนักล่าอสูร นักล่าคนแรกของเราก็คือศาสตราจารย์โคชิกายะผู้เชี่ยวชาญทางด้านชีววิทยาโมเลกุลส่วนนักล่าคนที่สองก็คือศาสตราจารย์โคมาดะผู้เชี่ยวชาญในสาขาเดียวกันในตอนกลางวันทั้งคู่จะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแต่พอตกเย็นสองคู่หูก็จะรับจ็อบหารายได้เสริมด้วยการเป็นนักล่าปีศาจวันนี้สองศาสตราจารย์ได้ถูกจ้างวานจากหัวหน้าแก๊งยากุซ่าให้มาช่วยเหลือลูกสาวของเขาที่ถูกผีเข้าสิงสองนักวิชาการมาพัวพันกับเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ได้อย่างไรคำตอบก็คือในแง่ของวิทยาศาสตร์การถูกสิงก็คือการติดเชื้อไวรัสรูปแบบหนึ่งซึ่งสามารถรักษาได้ด้วยการฉีดวัคซีนพิเศษที่โคชิกายะเป็นคนคิดค้นขึ้น โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ก็มีบ้างที่บางทีไวรัสนั้นดื้อยา ตอนนี้ก็เลยจะเป็นคิวของโคมาดะชายที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นอสูรกายได้ โคมาดะได้ทำลายร่างกายส่วนที่ติดเชื้อไปจนหมด ประกอบกับที่ได้รับการฉีดวัคซีนไปก่อนหน้านี้ ลูกสาวของหัวหน้าแก๊งก็เลยหายเป็นปกติ จากนั้นโคชิกายะก็ได้เก็บชิ้นส่วนของปีศาจเพื่อเอาไปพัฒนาวัคซีนให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น เมื่อไม่นานมานี้โคชิกายะได้ค้นพบไวรัสอสูรที่จะทำให้ผู้ติดเชื้อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมอย่างเฉียบพลัน หรือถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายก็คือ มันจะทำให้ผู้ติดเชื้อมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายไปในแบบที่คาดไม่ถึง เช่น มีเขางอกออกมาจากหัว มีขนขึ้นตามตัว จากขาเปลี่ยนเป็นหางปลา และที่โคชิกายะสามารถคิดค้นวัคซีนขึ้นมาได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าโคมาดะเพื่อนร่วมงานของเขาได้ติดเชื้อไวรัสอสูรนี้ แต่บังเอิญว่าศาสตราจารย์แว่นเกิดมีภูมิต้านทาน หนุ่มผมยาวคนนี้ก็เลยสามารถควบคุมไวรัสได้ ส่งผลให้เขาสามารถเปลี่ยนร่างเป็นอสูรแล้วคืนร่างเดิมได้ดั่งใจตามแต่ต้องการ แรกๆมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องดี แต่ช่วงหลังๆ โคมาดะเริ่มคืนร่างเดิมได้ยากขึ้น เขาก็เลยกลัวว่าสักวันหลังจากเปลี่ยนร่างแล้ว เขาอาจจะกลับมาเป็นมนุษย์ไม่ได้อีก เพื่อนรักของเขาก็เลยพยายามอย่างหนักที่จะหาทางรักษา และด้วยการที่ร่างกายของโคมาดะมีภูมิต้านทาน เพื่อนรักของเขาก็เลยคิดว่าโคมาดะอาจจะเป็นกุญแจสำคัญของมวลมนุษยชาติ ที่จะรักษาโลกนี้ให้หายขาดก็เป็นได้ เพราะยังมีมนุษย์อีกหลายคนบนโลกใบนี้ที่ติดเชื้อและถูกครอบงำแล้วยังแอบใช้ชีวิตอยู่ในมุมมืดของสังคม หญิงสาวคนหนึ่งถูกผู้ติดเชื้อสังหารและกินเนื้อ สังคมคิดว่านี่คงเป็นฝีมือของฆาตกรโรคจิต แต่สองคู่หูรู้ดีว่านี่ต้องเป็นฝีมือของผู้ติดเชื้อไวรัสปีศาจอย่างแน่นอน ค่ำวันหนึ่ง ขณะที่โคมาดะกำลังเดินทางกลับที่พัก เขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังหลบหนีการตามล่าจากชายฉกรรจ์3คน โคมาดะก็เลยช่วยโกหกเพื่อปกปิดที่ซ่อนของเธอ แต่นักเลงพวกนี้จับพิรุธได้ พวกมันก็เลยจะเค้นความจริงจากเขาด้วยการใช้กำลัง ด้วยสัญชาตญาณโคมาดะก็เลยจะเปลี่ยนร่างเพื่อป้องกันตัว โชคดีที่มีตำรวจผ่านมาเห็นซะก่อน นักเลงพวกนี้ก็เลยรอดตาย และความลับของโคมาดะก็เลยยังไม่ถูกเปิดเผยต่อหน้าสาวน้อย จากนั้นโคมาดะก็สัมผัสได้ถึงร่องรอยของไวรัสปีศาจจากร่างกายของสาวน้อยคนนี้ เขาก็เลยเสนอให้ความช่วยเหลือที่จะคุ้มกันเธอ เขาพาเธอมาพบกับโคชิกายะ แล้วก็ได้ข้อมูลว่าเธอชื่อซายากะ เธอเป็นหลานสาวของหมอดูชื่อดัง ที่เมื่อหลายเดือนก่อน คุณปู่ของเธอได้ทำนายดวงชะตาให้กับนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นคุณปู่ของเธอก็ได้หนีไปซ่อนตัวโดยไม่ทราบสาเหตุ คนของนายกรัฐมนตรีจึงได้ตามล่าตัวเธอ เพื่อล่อให้คุณปู่ของเธอปรากฏตัวออกมา ซึ่งเธอเองก็ไม่รู้ว่าคุณปู่ของเธอได้ไปพัวพันกับเรื่องอะไร โคมาดะบอกกับเพื่อนรักของเขาว่าซายากะไม่ได้ติดเชื้อ แต่เธอต้องเคยพบกับผู้ติดเชื้อ หรือคนที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อมาอย่างแน่นอน มันก็เลยเป็นหน้าที่ของสองคู่หู Bio Hunter ที่จะต้องเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ ทั้งสองคนได้พาซายากะออกตามหาคุณปู่หมอดู ตามเบาะแสที่ได้มาจากเธอ ระหว่างนั้นเหตุฆาตกรรมปริศนาก็ยังคงเกิดขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่ง ขณะที่สองคู่หูกำลังใกล้จะได้พบกับคุณปู่หมอดู คนของนายกที่สะกดรอยตามมา ก็ได้บุกเข้ามาจับตัวซายากะ แต่พวกมันทำรุนแรงไปหน่อย จนรถของพวกโคมาดะแหกโค้งจนตกหน้าผา โคมาดะก็เลยแปลงร่างแล้วช่วยอีกสองคนออกมา แต่หลังจากนั้นโคมาดะก็ไม่ยอมคืนร่างเดิม จนเพื่อนรักของเขาต้องมาตะโกนเรียกสติ โคมาดะถึงคืนร่างเดิมได้สำเร็จ จากนั้นพวกเขาก็ได้เดินทางต่อด้วยเท้าจนมาเจอกับคุณปู่ของซายากะ เมื่อได้มาเจอกันพ่อเฒ่าหมอดูที่มีญาณวิเศษคนนี้ก็ได้บอกว่า ตอนที่เขาได้ดูดวงให้นายก เขาก็ได้ล่วงรู้ความลับของผู้นำประเทศคนนี้โดยบังเอิญ พอเท่าบอกใบ้ให้ว่ามันเป็นความลับแบบเดียวกับของโคมาดะ เพราะเนื่องจากว่าอยู่ต่อหน้าซายากะ เขาก็เลยไม่ได้พูดออกมาตรงๆ แล้วก็เป็นเพราะเหตุนั้น เขาก็เลยถูกนายกตามเก็บเพื่อปิดปาก ค่ำวันนั้นซายากะได้มาขอโทษโคมาดะแทนคุณปู่ของเธอ ที่พูดพาดพิงถึงเขาในทางแปลกๆ แล้วเธอก็ได้บอกเป็นนัยๆว่า เธอรู้สึกดีกับโคมาดะมากกว่าแค่คนคุ้มครองทั่วไป ซึ่งโคมาดะเองก็ชอบเธอ แต่เขาก็ไม่กล้ารับไมตรี เพราะเขาคิดว่าเขาเองไม่ใช่มนุษย์ปกติที่จะมีความรักกับคนทั่วไปได้ และเมื่อได้อยู่กันสองคนกับโคชิกายะ พ่อเฒ่าหมอดูก็ได้พูดออกมาตรงๆ ว่าทางวิทยาศาสตร์อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของไวรัสและพันธุกรรม แต่ในทางไสยศาสตร์เขาเรียกอาการแบบนี้ว่าถูกเข้าสิง ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ถูกไวรัส หรือในที่นี้ก็คือปีศาจเข้าสิง แต่เขาหลงไหลในพลังอำนาจและชีวิตที่ยืนยาว ก็เลยไม่รักษาและปล่อยให้มันครอบงำ เพราะไม่เช่นนั้นร่างกายของนายกก็คงจะสิ้นอายุไขไปนานแล้ว เขาเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ แม้จะต้องสร้างบาปสร้างกรรม และต้องทำเรื่องที่โหดร้ายกับคนอื่นก็ตาม จากนั้นพ่อเฒ่าหมอดูก็ได้ขอร้องให้คู่หู Bio Hunter จัดการกับปีศาจร้ายในคราบของผู้นำตนนี้ แต่พูดยังไม่ทันขาดคำ พวกเขาก็ถูกคนของนายกเล่นงาน พวกมันจับตัวหมอดูกับซายากะไป แล้วทิ้งระเบิดใส่ที่เหลือเพื่อทำลายหลักฐาน โชคดีที่สองคู่หูไม่ได้เป็นอะไรมาก พอได้สติ โคมาดะก็รีบบุกไปช่วยซายากะตามสัมผัสจากมือของเขาที่กระเด็นติดเฮลิคอปเตอร์ไปด้วยตอนโดนระเบิด ซึ่งนอกจากจะช่วยบอกตำแหน่งแล้ว มือของโคมาดะก็ยังช่วยปลดกุญแจมือให้กับซายากะอีกด้วย จากนั้นมันก็ได้แฝงตัวเข้าไปในร่างกายของซายากะเพื่อซ่อนตัว ทางด้านนายกก่อนที่ปีศาจตนนี้จะปิดปากพ่อเฒ่าหมอดูทิ้ง มันก็ได้เค้นความจริงทั้งหมดที่นักพยากรณ์มากประสบการณ์คนนี้รู้เกี่ยวกับอาการของมัน เพราะตอนนี้มันเริ่มมีอาการเหมือนโคมาดะ คือเริ่มควบคุมปีศาจในตัวไม่ได้แล้ว ซึ่งพ่อเฒ่าหมอดูก็ได้บอกว่าตอนนี้มันสายไปแล้ว เพราะนายกกินคนไปมากมาย ไม่นานนายกก็จะกลายเป็นปีศาจไปจริงๆ และจะไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้อีก นายกได้ยินก็เลยโกรธมาก แล้วก็แปลงร่างจู่โจม บังเอิญว่าซายากะมาเห็นเข้าพอดี นายกก็เลยจะกินอาหารเย็นเร็วกว่าปกติ ทางด้านสองคู่หูทั้งคู่ร่วมมือกัน จัดการกับลูกน้องของนายกจนหมด ซึ่งก็รวมไปถึงบอดี้การ์ดร่างยักษ์มือขวาของนายกด้วย ที่ถึงแม้ตอนแรกจะทุลักทุเลไปบ้าง แต่ในที่สุดโคมาดะก็แปลงร่างแล้วก็เอาชนะมาได้แบบสบายๆ จากนั้นโคมาดะก็รีบวิ่งไปช่วยซายากะ และเมื่อได้เผชิญหน้ากันอสุรกายทั้งสองตัวก็ได้ทำสงครามกัน แล้วก็เป็นโคมาดะที่มีประสบการณ์ต่อสู้กับปีศาจด้วยกันมามากกว่าที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แต่ก็อาจจะไม่ใช่ข่าวดีซะทีเดียวเพราะแม้จะเสร็จศึกและเพื่อนรักอย่างโคชิคายะมาช่วยเรียกสติแต่โคมาดะก็ยังไม่ยอมคืนร่างเดิม ซึ่งสติของโคมาดะก็คงหลุดไปสักพักแล้วเขาก็เลยจัดการแค่หัวของนายกแล้วก็ลืมที่จะจัดการกับหัวของปีศาจปีศาจหนอนที่ยังไม่ตายสนิทก็เลยจู่โจมโคมาดะตอนที่เขาเปิดช่องว่าง จากคำพูดของพ่อเฒ่าหมอดูก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ทั้งหมดเรื่องราวเหนือธรรมชาติและปีศาจนั้นมีอยู่จริงและตอนนี้จิตใจของโคมาดะก็กำลังต่อสู้กับมันอยู่ระหว่างนั้นอยู่ๆซายากะก็ได้เดินเข้ามาปีศาจหนอนก็เลยจู่โจมเธอไปด้วยอีกคน ด้วยความเป็นห่วงคนรักโคมาดะก็เลยเรียกสติกลับคืนมาได้แล้วก็บังคับให้มือของตัวเองในร่างของซายากะพุ่งมาขย่ำหัวของปีศาจหนอน ประกอบกับที่มันโดนโคชิกายะยิงวัคซีนใส่สองคู่หูก็เลยเอาชนะปีศาจตนนี้ได้สำเร็จจากนั้นโคมาดะก็ได้ต่อแขนของตัวเองกลับคืนแล้วก็คืนร่างเดิม และถึงแม้ซายากะจะเห็นความลับของเขาแล้วเธอก็รับได้ แต่ตราบใดที่โคมาดะยังไม่หายสนิท เขาไม่รู้ว่าวันหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับไวรัสในตัว จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาบ้าง เขาก็เลยเลือกที่จะปฏิเสธความรัก และเลือกที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยว ในฐานะ bio hunter ปีศาจผู้ล่าปีศาจ ซึ่งตอนนี้โคมาดะก็สามารถควบคุมปีศาจในตัวได้อย่างสมบูรณ์แล้ว ด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์ ซึ่งนั่นก็คือพลังแห่งความรักนั่นเอง จงสู้ต่อไปนะ ผู้ใช้พลังแห่งความรัก แต่ไม่อาจมีความรักได้ bio hunter โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Bio Hunter ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ